สวัสดีครับ ร้านThomCuckooนะครับ วันนี้มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านหน่อยนะครับ นี่เลยครับ สินค้าหน้าร้านจะมีแบบดังนี้นะครับอันนี้จะเป็นควอตเกาหลีนะครับ มีนกร้องแล้วก็เสียงดนตรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกาหลีเหมือนกันนะครับ มีนกร้องแล้วก็เสียงดนตรี แล้วก็ตุ๊กตาเต้นระบำนะครับ มีกังหันน้ำแล้วก็ตุ๊กตาเต้นระบำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกาหลีเหมือนกันนะครับ เป็นควอตนะครับ มีนกร้องแล้วก็ตุ๊กตาเต้นระบำนะครับ พร้อมเสียงดนตรีนะครับ
ด้านในก่อนได้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นควอตเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าอันนี้จะมีนกร้องอย่างเดียวนะครับ ไม่มีเสียงดนตรีครับผม ส่วนงานเยอรมันนะครับ งานเยอรมันก็จะมี1ตัวนะครับ ที่เป็นระบบลาน1วันนะครับผม มีนกร้องอย่างเดียว ไม่มีเสียงดนตรีนะครับ แต่ของเขาจะมีนกตรงนี้ขยับนะครับ นี่ขยับ ครับผม ส่วนงานเยอรมันรุ่นอื่นสามารถสั่งออเดอร์ได้เลยนะครับ ช่วงนี้อาจจะล่าช้าเล็กน้อยต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ยังไงสั่งได้หมดทุกเรือนเลยครับผม โอเค ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านThomCuckooนะครับผม ขอบคุณครับ